สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม story ใน Familiar City ก็เป็น story ระหว่าง Diamond Head นะผมกับนครบาลต้องบอกว่า Diamond Head นะตอนนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันเนาะว่าบางบอลเนี่ยโดนแบนไปนะผมแล้วก็ยังไม่ได้กลับมาเข้าแก๊งนะผมก็คือเป็นแท็กซี่อยู่นั่นเองนะครับผมส่วน Diamond Head ปัจจุบันตอนนี้ก็นำโดยตั้มนะบอสตั้มเป็นคนคุมแก๊งนะผมก็เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมใน story ที่เขาเล่นกันที่ 30 บัตรประกันเนาะสำหรับ story ระหว่าง Diamond Head กับนครบาลอันนี้เป็น fight ใหญ่ที่เขาเล่นกันสำหรับ story นี้ไม่แน่ใจนะว่าจบหรือยังนะผมว่าจบหรือยังแต่ว่าจากที่ดูเนี่ยDiamond Head ทำได้ดีกว่ามากเลยในเรื่องของ team fight อะไรต่างๆนะผมเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมกันปะเริ่มเลยในมุมมองของ Diamond Head ครับผม
เพื่อนตายหน้ากาลาดเพื่อนตายหน้ากาลาด
เจฟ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 ฟังกูนะแยกออกมามึงแยกออกมามึงแยกออกมามึงแยกออกมาเพื่อนตายมึงใจเย็นแยกออกมาก่อนเดี๋ยวมันหลุดมั่ว ฟังกูทุกคน move ตอนนี้ move มาตรงปั๊มให้หมดมาตรงปั๊มให้หมดมาตรงปั๊มมาตรงปั๊มมาตรงปั๊มให้หมด
อยู่นะ
มาขับขึ้นมาเลยมันอยู่ตรงไหนไอ้เจฟที่มึงพูดอ่ะ
ควันขึ้นเนี่ย
ไปเลยมึงเข้าไปมึงเห็นมันปะเอาเลยเอาเลยมึงเอากลับมาเลยเนี่ยเอาชนเลยชนเลยเอากลับมาเลย
ระวังนะ
พอสอยดำมันระเบิด
ตรงจุดรวมตรงจุดรวมอ่ะ
เอาดิมันห่อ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 เดียวเดียวดิ
สวยสวย
กระชาใหม่อ่ะกระชาใหม่
มันห่อมันห่อ
เอามาดิเอามาดิเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมาเล่นเลย
ไอเซียวลงนะ
เดี๋ยวรถพังรอลงเลย
โอ้ยรถระเบิด
ก็ลงเลยจะลง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร บัมเล่นเลยบัมเล่นเลย
โลกขี้อะไรมึงโลกขี้อะไร เหี้ย
ไหวจอดี้ ค่อยๆเล่นชิวๆเล่นชิวๆลงเล่นเลยลงเล่นเลยลงเล่นเลย
ต้องลงเล่นแล้ว
ล้ม
แล้วต้องลงแล้ว
กูลงแล้วไอ้เหี้ยมา อาจับ
ชุบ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  ชุบโยชุบโยชุบโยชุบเพื่อนได้นครบาล
ไปชุบเพื่อนได้นะเอ้ยให้กูบุญหน่อย โทษโทษโทษให้พี่บุญอ่ะเองบุญเองบุญ
บาลชุบนครบาล ชุบอยู่ชุบอยู่โหลชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ครบหน่อยนครบาลลี
มึงไปปิดตัวชุบมันด้วยดิ
สวยพี่สวยสวยรีไปพี่รีไปพี่
เฮ้ยไดมอนเฮดชุบด้วยนะไดมอนเฮดชุบด้วยไดมอนเฮดชุบกันด้วยไดมอนเฮดชุบด้วยชุบเยอะ
ไม่ตาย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 ผมไม่ตาย
ๆเวลาสัตว์
นครบาลชุบนครบาล
กันหน่อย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 
คุยอะไรสัตว์เฮีย
ไปพี่เยี่ยเสี่ยวเอ้ยเยี่ยขยะ
นครบาลเก็บอาวุธนครบาลพอแล้ว
เก็บอาวุธได้แล้วเก็บอาวุธได้แล้วเก็บอาวุธได้แล้วครับเก็บอาวุธได้แล้วครับ
หยุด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 
เล่นเลยไดมอนเฮดเล่นต่อเล่นเลยเล่นต่อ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 เลยเฮีย เล่นเลย
เพื่อนชุบเพื่อนเล่นต่อชุบเพื่อนเล่นต่อ
ชุบเจนแล้วชุบเจน
ชุบน้าอยู่นะชุบน้าอยู่นะ
ชุบเพื่อนเล่นต่อชุบเพื่อนเล่นต่อ
มึงรีไฟมึงรีไฟ
รีไฟนครบาลรีไฟ
รีไฟดิมเฮดรีไฟหน่อย ยิงให้ยิงให้
เล่นไป
ยิงให้ชิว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 
ปล่อยตัวนี้เดี๋ยวกูไล่เอง พี่หวังไปตัวเดี๋ยวกูไล่เองพี่หวังตัวนี้กูเอง
ได้
ชุบชุบหมีชุบ
ปล่อยมันออกเอาในวงให้หมดเอาในวง
พี่หน่อย
เอาในวงให้หมดเอาชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนให้หมด
อย่าแดกอย่ากันชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆ
ต่างเลยไปไอ้ต่างชุบ ตายสัตว์หวยไรเฮีย บุดิกระโดด
หนีดิมึงหนีมึงก็รถหนีดิสัตว์
ตรงนี้เล่นเยอะไปเล่นเยอะไปไปชุบเพื่อนตรงอื่นด้วย
เพื่อนด้วยเดี๋ยววันนี้เพื่อนเดี๋ยววันนี้
มาตัวชุบดิเจฟ
นครบาลจะหมดแล้วนครบาลจะหมดแล้วมึงชุบ
เอาตัวชุบเอาตัวชุบเอาตัวชุบ
ชุบนี้ชุบนี้ไปชุบไปชุบ จะหมดแล้วน้องจะหมดแล้วไม่มีอะไรน้องจะหมดแล้ว
แล้วก็มา
เย็นเปี่ยวไอ้เหี้ย
ช่วยชอยอยู่ช่วยชอยอยู่
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูโง่เหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อยกูยิงได้
แกยังกากไอ้สัส
ตรงถนนน่ะตรงถนนน่ะ
มึงยิงอะไร
ใครบอกว่าพวกกูเสี่ยววะ
มึงยิงอะไรมึงยิงอะไรสัตว์เอาแม่งดีมาแตงอ่ะมาแตงเอาแม่งดี
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
โง่ไอ้โง่
กากทั้งคู่ไอ้สัตว์พวกกาก
เกิด
นิ่มจัดเฮีย
กากรวมกันเป็นแก๊งเดียวไอ้เหี้ยแก๊งขี้แพ้ไอ้สัตว์
พี่กูยิง
นครบาลไอ้เหี้ยพวกกากทั้ง MTO ด้วยไอ้เหี้ยแก๊งนึงอ่ะ
หนีเฉย
สองตัวพวกมึงอ่ะหนีดิหนีดิสัตว์ทิ้งเพื่อนดิจะกาก
ชุบน้าผีอยู่ชุบน้าผีอยู่
ถอยดิรู้ไม่มีตัวบูท
ควายเฮียพวกกระจอก
แล้ว
กระจอกไอ้เหี้ยหนีไปไหนไอ้หมา
เฮ้ยอะไรมาแต่งดิอะไรมาแต่งดิ
เอาผู้หญิงดิ
ห่อเร็วๆห่อ
ไอ้ห่อไอ้แบ่งห่อได้ห่อไปเลย
ห่อเลยเร็วๆเดี๋ยวฮาคิหมด ตำรวจรออยู่นอกวงไปขึ้นรถตัวเอง
ห่อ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 เริ่มห่อได้แล้วห่อห่อเลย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  ห่อเยอะๆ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 ห่อไปห่อห่อเยอะๆห่อเยอะๆเลยห่อห่อฟังกูห่อห่อห่อ
ไปแทงไปแทงไปเจ็บสวยสวย
มันเกิด ไอ้เหี้ยไอ้น้าไม่นั่งอ่ะนะ ไอ้เจ๊ไปจับลองไอ้เจ๊ไปกูเล่นให้ คุยอะไรสัตว์
เพื่อนเหี้ย เพื่อน
ชุบพี่โฉนะชุบพี่โฉ
ระวังระวัง
ชุบหมด
รีบไปขึ้นรถเลย
ไม่เป็นไรชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆห่อห่อด้วยห่อด้วย
ห่อดีปิดตัวชุบไม่ได้
กันเธอนะกันเธอได้
ตายตาย
สวยน้องห่อไปไอ้แม็กเร็วห่อห่อ
มันเกิดตัวนึง
มันเกิดตัวนึงเนี่ยมันเกิดตัวนึงฮัลโหล เอาหน่อยใจเย็นใจเย็น
ใครอยู่เก็บ
ใครวะ
ไปเลยหมด มึงโดดแต่พี่
โง่ไอ้เหี้ย
มึงเด้งดิสัตว์มึงเด้ง
คนละเลเวลไอ้เหี้ย
มึงหลายรอบมาได้
ห่อเอาตรง
ไปเลยต่อไปต่อไป
ชุบเพื่อนดิ
พี่ไอพี่จูปล่อยแม่งขึ้นมา
มึงไล่ชุบเพื่อนมึงไล่ชุบเพื่อนก่อนมึงไล่ชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เพื่อน เด้งไว้ไม่แทงแล้วไม่แทงแล้วชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ทันปะไม่ทัน
ไม่ทำไม่ทำ
มาศพมาศพตำรวจตำรวจตำรวจใครเนี่ยใครอ่ะ ตำรวจตำรวจไอ้โกกี
ตบเพื่อนหนูพี่ตบเพื่อนหนู
เพื่อนมาเต็มมันหลุด
ตบเพื่อนหนูพี่ไปหนูก่อน
สวย
ศพ
อุมาดิอุมา อุมาอุมาอุมา
ไปเลย
อ๋อนะพี่อ๋อนะหมอช่วย
ได้ไหมเมื่อกี้ไปเราได้ปะ
ได้แต่ว่าไม่อุ้มมันยากอุ้มมันยาก
อุ้มไม่ได้
ยากยาก
เราได้กี่เคสอะหรือไม่ได้เลย
ได้น้อยอ่ะไอ้เหี้ย
กูอุ้มอยู่เคสหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นแบบตัวหลุดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
ไม่มึงพูดดังๆดิ
เซตบ้านเลย
ไม่มีใครเห็นไหมเห็นหมอตรงปั๊มไหมนั่นน่ะมีศพอยู่อะ
ไม่มันเคลียร์มันจบไฟช้ามันปิดไฟช้าเว้ยมันปิดไฟช้ามันรีบห่อไม่ได้มันปิดไฟช้าเว้ย
โหจากที่ได้ชมไฟนี้ไปแล้วผมไดมอนด์เฮดทำได้ดีมากนะเล่นได้ดีมากแต่ว่าตอนที่เปิดฮาคิเนี่ยอาจจะเปิดเร็วไปนิดนึงแล้วยังปิดนครบาลยังไม่หมดนะผมก็เลยทำให้แบบเสียเวลาในตอนที่เล่นกันเนี่ยนานมากนะผมก็เลยแบบเสียฮาคิไปฟรีๆอ่ะในช่วงแรกคือไม่ได้ฟรีหรอกแต่ว่ามันไม่ทันอุ้มนั่นเองนะผมตำรวจก็เอามาก่อนนะผมก็คือ team fight ดีแล้วครับแต่ว่า Diamond Head ปิดนครบาลไม่หมดนะผมเขาก็เลยไล่กันชุบขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ผมทำให้ไฮคีที่เปิดไปก่อนหน้าเนี่ยหมดเวลาไปก่อนนะผมแต่ว่าโดยภาพรวมแล้ว Diamond Head หลายๆ fight จากที่ดูเนี่ย Diamond Head ทำได้ดีมากนะทำได้ดีเลยนะผมสำหรับการที่ตั้มมาคุมทีมในครั้งนี้นะก็ไงสำหรับ story นี้ถ้ามันจบยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันอีกทีนะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จบหรือยังนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ